สวัสดีครับ ผมนายอุรคินมงคล รหัสนิสิต หกห้าหนึ่งศูนย์ห้าห้าหนึ่งสองห้าศูนย์ และคู่โปรเจกต์ของผม นางสาวอาริยาจงพานิชขจร รหัสนิสิต หกห้าหนึ่งศูนย์ห้าห้าหนึ่งสองสี่หนึ่ง วันนี้ผมก็จะมาอัดคลิปการนำเสนอโปรเจกต์จบครั้งที่ หนึ่ง นะครับ ในหัวข้อการศึกษาหาตำแหน่ง fault ในระบบจำหน่ายไฟฟ้า หรือชื่อในภาษาอังกฤษคือ A Study on Fault Location in Electrical Distribution System นะครับ บทนำครับผม ปัญหาและความสำคัญครับ ระบบจำหน่ายไฟฟ้านั้นมีแนวโน้มที่จะเกิด fault ได้บ่อยกว่า ระบบส่งหรือระบบผลิตไฟฟ้า เนื่องจากอยู่ใกล้กับผู้ใช้งานและอุปกรณ์ภาคสนาม ก็จะทำให้เกิดไฟฟ้าดับเป็นวงกว้าง อุปกรณ์เสียหาย หรือเสี่ยงต่อชีวิตของผู้ใช้ไฟฟ้า การค้นหาจุดที่เกิดความผิดพลาดมักใช้เวลานาน โดยเฉพาะในเครือข่ายที่ซับซ้อน ส่งผลทำให้ restoration time เพิ่มขึ้นนะครับ การระบุตำแหน่งที่เกิด fault ได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว จะช่วยลดระยะเวลาที่ไฟดับ และเพิ่มความต่อเนื่องของการจ่ายไฟ อีกทั้งยังเพิ่มความปลอดภัย และช่วยลดความเสี่ยงของไฟไหม้หรืออุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นครับ วัตถุประสงค์ของโครงงานนะครับผม หนึ่ง ครับ เพื่อศึกษาทำความเข้าใจลักษณะของความผิดปกติแบบลัดวงจรในระบบไฟฟ้าครับ สอง เพื่อพัฒนาแบบจำลองของระบบจำหน่ายไฟฟ้าด้วยโปรแกรม DIgSILENT ครับ สาม เพื่อวิเคราะห์และระบุตำแหน่งของ fault ในกรณีเกิดการลัดวงจรครับ สี่ เพื่อเปรียบเทียบความแม่นยำของเทคนิคการหาตำแหน่ง fault ที่แตกต่างกัน และ ห้า เพื่อเสนอแนวทางหรือระบบที่ช่วยลดเวลาในการตรวจสอบ และแก้ไขปัญหาในระบบจำหน่ายไฟฟ้าครับ
โดยในส่วนถัดมานะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการทบทวนวรรณกรรม โดยเราได้เลือกงานวิจัยมาอยู่ สาม งานวิจัยสำหรับในการทบทวนวรรณกรรมครั้งนี้ โดยงานวิจัยที่ หนึ่ง เนี่ย หรืองานวิจัยที่ชื่อว่า Analysis for Multipoint Synchronous Measurement Data for Fault Location of Distribution Network จะเป็นงานวิจัยที่ถูกวิจัยในปี สองพันยี่สิบ งานวิจัยนี้เนี่ยก็จะใช้การวัดข้อมูล synchronous หลายจุดในระบบจำหน่ายโดยการวิเคราะห์เนี่ยเราจะใช้วิธีตัว least square แล้วก็เป็นการจำลองเหตุการณ์ที่ใช้โปรแกรม Simulate ด้วย พี เอส ซี เอ ดี แล้วก็ตัว MATLAB งานวิจัยนี้เนี่ยจะเหมาะกับระบบที่มีจุดวัดหลายจุดวัดนั่นเอง ในส่วนของงานวิจัยที่ สอง A Method for Location Grounding Fault in Multi-Branch Distribution Line Based on Single Terminal Measurement Point เป็นงานวิจัยในปี สองพันยี่สิบ เหมือนกัน งานวิจัยนี้เนี่ยก็จะเป็นการหาตำแหน่ง ground fault ด้วยข้อมูลที่วัดจากเพียงจุดๆเดียวเท่านั้น ใช้ในระบบ Multi-Branch Distribution เป็นการวิเคราะห์แรงดันและกระแสเนี่ยโดยการหาสมการทางไฟฟ้า มีความแม่นยำสูงมากต่อให้มีเซ็นเซอร์เพียงแค่จุดเดียว แล้วก็งานวิจัยที่ สาม ที่เราเลือกมาก็จะเป็นตัว Research on Fault Location Algorithm for Line Protection เป็นงานวิจัยในปี สองพันยี่สิบสอง โดยงานวิจัยนี้เนี่ยจะเป็นการพัฒนาอัลกอริทึมหา fault สำหรับระบบป้องกันสายส่ง ใช้การแปลงโหมดเฟสเพื่อวิเคราะห์ตำแหน่งที่เกิด fault แล้วก็รองรับการทำงานแบบเรียลไทม์ใช้ร่วมกับระบบป้องกันอัตโนมัตินั่นเองค่ะ
ต่อมานะครับคือกระบวนการทำงานวิจัยนะครับผม ระยะเวลาในการทำโปรเจกต์นะครับผมก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนสิงหาคมนะครับ จะเป็นช่วงที่ทำการศึกษาบทความที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาหาตำแหน่ง fault ในระบบจำหน่ายไฟฟ้าครับ และศึกษากรณีที่เป็นไปได้เพื่อกำหนดขอบเขตของโครงงานครับ ช่วงวันที่ ยี่สิบห้า เดือนกรกฎาคมถึง ยี่สิบห้า เดือนกันยานะครับ ก็จะเป็นช่วงที่ศึกษาวิธีการใช้โปรแกรม DIgSILENT ครับผม มาถึงวันที่ หนึ่ง เดือนกันยาถึงวันที่ เก้า เดือนตุลานะครับทำการจำลองระบบเพื่อหาตำแหน่ง fault ในโปรแกรม DIgSILENT ครับ ไปต่อกันที่วันที่ สิบ เดือนตุลาคมถึงวันที่ หก เดือนพฤศจิกายนนะครับทำการจำลองระบบที่หามาจากการศึกษากรณีที่เป็นไปได้ครับ และปรับปรุงแก้ไขระบบให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ วันที่ ยี่สิบ เดือนมกราคมของปีหน้าครับ จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง เดือนกุมภาพันธ์นะครับ จะเป็นช่วงจัดทำร่างรายงานครับผม ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม เดือนกุมภาพันธ์จนถึงวันที่ แปด เดือนมีนาคมนะครับ จะเป็นช่วงจัดทำสรุปและโปสเตอร์ครับ วันที่ เก้า เดือนมีนาคมถึงวันที่ สิบสาม เดือนมีนาคมครับ ก็จะเป็นช่วงจัดทำ PowerPoint สำหรับการนำเสนอครับ และช่วงสุดท้ายนะครับ สิบสี่ มีนาคมถึง ยี่สิบเก้า มีนาคมนะครับ เตรียมตัวและฝึกซ้อมการนำเสนอต่ออาจารย์ที่ปรึกษาและอาจารย์กรรมการครับผม ทฤษฎีและสมการที่เกี่ยวข้องนะครับผม ทฤษฎีที่ หนึ่ง ครับ Ohm's Law in Fault Analysis ครับ ใช้ในการคำนวณกระแส fault โดยอาศัยความสัมพันธ์ระหว่างแรงดัน กระแสและ impedance ในระบบครับ สอง ครับ Symmetrical Component ใช้แยกวิเคราะห์กระแสและแรงดันในกรณีที่ระบบไม่สมดุล เช่น Single Line to Ground Fault หรือว่า Double Line Fault เป็นต้นครับ สาม ครับ Impedance Based Fault Location Equation ครับ ทฤษฎีนี้นะครับก็จะเป็นการคำนวณระยะทางถึงจุด fault ในสายส่ง โดยวัดแรงดันและกระแสแล้วเทียบกับ impedance ของสายส่งครับ สี่ ครับ Wavelet Transformation for Fault Detection ครับ ใช้ Wavelet Packet Transformation วิเคราะห์สัญญาณกระแสหรือแรงดันเพื่อตรวจจับการเกิด fault ในช่วงเวลาสั้นๆ ครับ
โดยต่อมาเนี่ยเราจะพูดถึงผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในการทำโปรเจกต์ครั้งนี้ ได้คิดว่าเราจะได้แบบจำลองระบบที่จำหน่ายไฟฟ้าบนโปรแกรม DIgSILENT ที่สามารถทำการจำลองเหตุการณ์ fault ในรูปแบบต่างๆ ได้อย่างแม่นยำ แล้วก็เราจะได้มีการเปรียบเทียบความแม่นยำของเทคนิคที่เราใช้กับค่าจริงในระบบจำลอง เพื่อประเมินประสิทธิภาพของวิธีการที่เราเลือกใช้ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะ ก็คือจะเพิ่มความเข้าใจในการใช้เครื่องมือทางไฟฟ้า แล้วก็ตัวซอฟต์แวร์ DIgSILENT สำหรับการวิเคราะห์ fault location พอเราทำได้แล้วเนี่ยมันก็จะสามารถนำไปประยุกต์ใช้งานกับระบบไฟฟ้าจริงได้นั่นเองค่ะ ในส่วนต่อมาจะเป็นตัวบรรณานุกรมนะคะ บรรณานุกรมเนี่ยเอกสารอ้างอิงที่เราเลือกมาก็จะเป็นเหมือนตัวของงานวิจัยที่เราเลือกมา สาม งานเลยนั่นเองค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ